เออ สวัสดีครับพี่น้องครับ เบิ่งแหน่พู้น แม่นหยังบาดนี้ เฮ็ดอิหยัง เอ้า มาคิดออกเฮ็ดเวียกอิหยังยามนี้บาดนี้ โอ้ มื้อนี้ลืมคาววันพระ <laughs> หดอีกนี่ หดนี่ ปล่อยน้ำใส่นี่ นี่นับ 1 ถึง 100 นี่
มันก็ท่วมพอดี
เอาท่วมก็สิเป็นหยัง นับ 1 ถึง 100 อะ มันสิเปียกแต่หน้าดินบ่ได้เด้ น้ำมันซึมลงข้างล่างนำ
โอ้ย มันแห้งเลย เพราะถ้ามันเปียกมันอาบน้ำ
ใบเหลืองเบิดล่ะต้นหุ่ง
นี่กำลังขึ้นฤดูใบไม้ร่วง
มันสิใหญ่บ่ล่ะนี่
ไหน
โอ้ ได้กินย้อนบ่น้อ เป็นไง หดต้นไม้ก็หดว่ามันสงกรานต์
มาหาจ่มเด้อ
บ่ได้จ่ม
นั่นต้นดอกดาวเรืองก็หดให้
เอาฮากมันหลุดออกเบิด อย่าไปฉีดแต่ฮากมันหั่น
บ่หลุด
เฮ็ดน้ำกระจายกระจายตัว เออ เอามือฮองไว้ บ่แม่นเอามือไปใกล้ๆ แล้วฮองไว้ เออ นั่นล่ะ
โอ้ย พ่อ เดี๋ยวมันก็ใส่เอา ใส่เอา
เอา มันบ่มีผู้ใดให้ใส่เด้ มันมีลูกสาวผู้เดียว
เปล่านี่
อิหยังน่ะ เอาอิหยังมาเฮ็ด
อุ้ย พ่อ มันก็เปียก ดอกไม้
ก็สิไปฉีดใส่จั่งซั้น มันก็กระจายหนีเบิดตัว
จั่งซี้บ่ ได้ไปนี่มันก็ไหลลงคลองเบิดตัว บ่พูดอะไรไว้
เอาได้ก็ได้
ปิดน้ำแม่บัดนี้
มันอยากใส่คืนเนาะ ปิดน้ำ มาม่วนอยู่พี้ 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 ปาไว้หั่น บอกว่าปล่อยสายมันไว้ พี้เขาม่วนอยู่พี้
เขามาเฮ็ดเบิ่งให้สิถ่าย
ฮะ
เฮ็ดเบิ่งสิถ่ายให้ บ่เคยเห็น
สอนมือเดียวนะ สอนมือเดียวจื่อเอาพร้อม
เออ เทื่อจำได้ก็สิเฮ็ดเอาดอก
เห็นบ่ ก็ดึงมาจั่งซี้
โอ้ย จั่งซี้บ่
มึงได้จ่อใส่
เฮ็ดไป <laughs> อุ้ย พ่อ ตกนะ
ควร
ตกขี้ตม
ควรแล้ว
เดี๋ยวนี้มีเวียกอื่นถ่าอยู่นี่
เวียกหยังอีกบ้าง
ส่งของส่งหยัง
เปิดน้ำเป็น
บ่รู้
บ่ฮู้บ่ว่ามันน้ำขัง
คือสิออกได้ คือสิออกได้พ่อ ฮะ
น้ำมันขัง ผู้ใดมาเปิดเทื่อนี้เด้
มันก็ออกบ่ได้แล้ว ถืกขัง
มาไว้ให้ก่อน
ขยันขันแข็ง
ล้างมือก่อน ยาก ก็เลยมือเปื้อน
กลัวน้ำสิฮ้อน <laughs> สายมันพับบ่นั่น
ไป ผู้ใดไปเหยียบขี้ตมมันหลุดลง
ตาลนี่ละเหยียบ ย่างกะถากล้องแม่ กล้องย่างนำบ่ทัน
หอมกลิ่นธูปมากเลย หอมกลิ่นธูปลอยวน ไปแพ็คของ
ฮะ
แพ็คของ
แพ็คใส่หยัง กล่องอยู่ส่ำนั่น
มันมีอีหยังเนี่ย
ออเดอร์บักหลายหนึ่ง
มันมีอะไรมั่ง
บ่รู้
มันจะมีอะไรมั่ง
จักออเดอร์ล่ะ
กระเป๋า
ใช่ละสมุดเขียน
หนึ่งใบ แล้วก็เหรียญ แม่ยูน กระเป๋า กับผู้ใดอีกวะ
บ่จด ไปเขียนไว้ติล่ะ ใส่กระดาษนั่น
ได้แล้ว ไป
ต่อตานส่งให้อย่าลืมเด้อนะ
อยู่ไสล่ะ
อยู่ในแชทส่งให้พ่อแล้ว
อ่ะ ข้อมูลมันอยู่ในหั้น
ทำไมมืดจังทางเนี้ย
มา ไปพอ
อิหยัง
เอาแก้ว เอาแก้วมาหนึ่งใบ
มันสิเขียนเอาแก้วอยู่ไส
แก้วกันนี่เด้ มีฮอดขยะ แก้วหนึ่งใบ กระเป๋า แม่นั่นเลาโทรมาสั่งอิหยัง
กระเป๋ากับปฏิทิน ที่โทรมาเมื่อวาน
อยู่ไสวะข้อมูล แม่เลาว่า อั่น เก็บปลายทางได้บ่ล่ะ เลาว่า สิเก็บปลายทางได้จั่งใดน้อ ผมบ่ได้ขายของออนไลน์ผมส่งอันนี้ซื่อ ไสล่ะข้อมูลน่ะ บ้านแม่หนูกร ขันเงิน เอาแม่บักหล้าสิส่งไปให้ซะก่อนเด้อนะครับ เพิ่น
ปฏิทินอยู่ไส
กระเป๋ากับปฏิทิน ปฏิทินอยู่ข้างหลังเก้าอี้พ่อ หนึ่งอัน
มีปฏิทินอีกบ่
ฮะ เออ ปฏิทินสองอัน ปฏิทินสองอัน
ผู้ใดแหน่
ปฏิทินกับแก้ว
แล้วฟ้าวมาเกาะอิหยังของมันนี่ สงสัยบ่อยากพรากจาก
ปฏิทินกับกระเป๋า ปฏิทินกับแก้ว นี่ล่ะ แก้วใบเดียว
เดี๋ยวใบเก่า
เอาแก้วคืนมา เอาแก้วออกมา กระเป๋า ไม่ เอาแก้ว ตัวกระเป๋าน่ะเพิ่นมีแล้วแก้ว แม่น
เอา
เอากระเป๋าเพิ่มอีกหนึ่งใบ
เพิ่มใส่นี่บ่
ไม่ คนละอัน นั่นล่ะ สี่คนพอดี มื้อนี้
เอานี่เด้มีเพิ่นแหน่นี่
ก็นั่นล่ะ แก้วกับปฏิทิน
แม่นติ
แม่น แม่ยโสน่ะปฏิทินกับกระเป๋า แม่ยูนกระเป๋า น้องลินก็กระเป๋า โอเค
ถืออยู่ติ
Are you ready?
คือการส่งให้มีอยู่บ่อยู่ในนี่
บ่มี
มันก็ต้องไปหา
ในเด็กกับแม่ยโสนี่
เอาซื้อยาสูบ
แม่น ก็เขียนไว้ขาวๆซื่อ
ก็ว่าอยู่ว่าซื้อหนูก่อน
ไป
แพ็คอยู่ไสบาดนี่
<laughs> เอาไปแพ็กอยู่พู้นตั่ว ให้เขายิงอันนี้เอาเลย
อีกแล้วเนาะตอบหมดอีกแล้วเนาะ ไปจำให้มันได้เบิ่งจำบ่ได้เบิ่ง
เดี๋ยว ปฏิทินมันสิ เออ ปฏิทินมันใส่ซองได้ แก้วมันก็ใส่ซองได้ ถุงเดียวกันให้เขาห่อให้เลย โอเคปะ ได้
จำได้บ่
Let's go
จำบ่ได้เด้อ
ไปพี่น้อง ครับพี่น้องนะครับ ก็เดี๋ยวไปส่งของก่อนมื้อนี้นะครับ อีกเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ กระเป๋าที่แม่เพิ่นบ่ทันได้นะครับ อยู่เบาะน่ะแหม เบาะที่พับอยู่น่ะ เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ อยู่ในหลุมน่ะ
หลุมใดนี่
ดุงไอ้นี่ออก ดึง โอ้ยบ่ทันใส่ดอกถุงเท้าก็ได้
เอ้ามันแม่นบ่นี่
แม่น
นี่เด้
นั่นแหละ
เอ้าก็มีแปลก
เอาละพี่น้องนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ ผู้ใดสนใจ อยากได้กระเป๋า อยากได้แก้วนะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ แก้วกาแฟเฮาก็มีเด้ อย่างสวยนะครับ แก้วกาแฟเรานี่สวยงามมาก แก้วกาแฟมีสองลาย ลายสีเขียวกับลายรถแห่นะครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวพาลูกสาวไปส่งของก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม